สวัสดีครับ สวัสดีมิรักแฟนบ้านสนวนนางแก้วที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีเมลบองบูนกลุ่มคนเดียวมาเด้อ สวัสดีลูกแม่แซมไซทุกคนด้วย บ้านเราได้ดูหนังนะฮะในรอบแปดเดือน <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้คุณดาวครับถ้าผิดชื่อขออภัย ขอบคุณคุณทรงธรรมนะฮะคุณพรสุดา คุณวันวลี คุณวิรุณ และคณะญาติทุกท่านที่เกียรตินันทวันในวันทำบุญร้อยวันในวันนี้ แฟนๆรีบมาเลย มาแล้วมาตรงกลางแล้วปิดแมสปิดปากให้เรียบร้อยด้วย ขยับขยับขยับมาหน่อย โจนโบโจนโบ ขอบคุณแม่ครัวด้วยนะครับ ที่ยกอาหารเราทานด้วย และเรียนทุกท่านทราบห้ามก่อไฟด้านหน้าเด็ดขาดนะครับ ข้างหน้ามีสายไฟแรงสูง ถ้าจะก่อไฟต้องหลังเครื่องฉายไปแล้ว หนูเอาตรงปาโปขึ้นนุ่นแถวแถวปาโป เอา มา เอาเลยเอวมากันเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ปิดแมสให้ด้วยนะฮะ อย่าลืมก่อนเข้ามาวัดไข้ด้วยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือทุกท่านด้วย มา ไอ้ตรงกลางยังว่างตรงกลางว่างอยู่ เอาอย่าอยู่เฉยเอ้ย แรง เร็ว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 ข้างหลังอยู่ไหนเร็ว
จุ๊บ จุ๊บโอ้ยไม่เอาจริงวะ นึกว่าขำเล่นนะ เอาเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาพี่ไอ้เอ้ยสดๆเด้อ มวนอย่างเดียว
เดี๋ยวจบเพลงนี้หยุดเสียงเพื่อทำพิธีอีกครั้งนะครับ อ่าหมดยัง
ไอ้เด้ง เบียนปริงแม่เว้ยแม่เมียนเวียสนา จูบจุ่มใหญ่ตาบอกว่าโอนโกนยาก็เริ่มเต้าขาดใจ บ้านโมจู เฮโก เฮงเอ้ยออกเสียงกายเอ้ย ช่วยอ้อยกำลังใจ เนียงเอ้ยกันเตรียมไว้ตีงบ โอวาทายัง มนตรากระโอเอ้ยพี่โอนบอ
ขอบคุณช่างโด่งให้มาร้อยหนึ่งครับ
โม
ยังขาดอีกร้อยหนึ่งนะครับ
โฉลยโม
บนนี้เวทีมีสองคนต้องคนละร้อย
ฉลอง เตียงเอ้ยกระจุมบองตาเสมอ
อยากฟังกันตรึมมอบเพลงนี้ให้เลย โย่เว้ย มาเลยคนสวยอยู่ไหนตรงกลางไว้เลย เร็วๆขยับขาไว้ขยับขาไว้ เจ้าพระเขาหยุดงานเพื่อทำพิธีให้เจ้าภาพสักครู่ วันนี้ทำบุญร้อยวันคุณแม่ประมวล ขอบคุณพ่อไทยด้วยครับ คุณทรงธรรม คุณวันวลีคุณพรโสดา คุณวิรุณครับ เอาสาวๆข้างหน้าเขย่าพุงเลยแล้ว เลย มีเสื้อผูตรงกลางไว้เลยครับ โอเคครับหมดเวลาครับเจ้าภาพขอเวลาทำพิธีสักครู่ครับนะ
<laughs> กำลังเต้นสนุกสนุกมันมันก็เจ้าภาพให้หยุดใช้เสียงเพื่อทำพิธี
มาเรื่อง
อ่าสักครู่นะคะ
ข้าง
ก็คนเยอะมากเลยคน
ขนาดนะครับ
คนเยอะมาก
เรียนเชิญท่านที่จะกล่าว เรียนเชิญนะ
มานำแม่ผึ้งมาเนี่ยอันนำนำแม่ผึ้งมา นำนำมา เมื่อกี้เจอยูทูบเบอร์แกมองหน้าแล้วมองหน้าอีก <laughs> นะ นั่งรอก่อนสักครู่ <coughs>
ไม่เคลียร์เลยเนาะแม่พึ่ง
เออ เออ <laughs> เอาเตะมันลงไป เตะมันลงไป
อันที่สิอยากไปเต้นตรงนู้น
อืม แบตจะหมดแล้วอ่ะ
ครับขอขั้นจังหวะ เอฟ ซี แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ของนันทวันด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพ จัดงานทำบุญร้อยวันนะครับให้กับคุณแม่ประนอม ในวันนี้นะครับก็ได้ว่าจ้าง นันทวันมา คิดว่า เอฟ ซี คงจะมากันหลายพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่เข้ามานะครับก็คงจะได้ ปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งสถานการณ์ของโรคระบาดตอนนี้ ยังไม่คลี่คลาย แต่ตัวใหม่ก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับว่า ทุกท่านที่มา คงจะ มาเพื่อความสนุกสนาน ทางเจ้าภาพก็เช่นเดียวกันนะครับจัดงาน นะครับก็ต้องการให้ความสุข พี่น้องที่มาเที่ยวงานในวันนี้ นะครับสิ่งที่เรา อยากขอร้องนะครับทางเจ้าภาพขอร้องก็คือ เรามาเพื่อสนุกมาเพื่อ คลายเครียดนะครับหลังจากที่เราติดโควิดเป็นเวลาหลายเดือน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้สนุกสนานกันเต็มที่ ยกเว้นนะครับ อย่าสร้างความวุ่นวายอย่าทำให้เจ้าภาพลำบากใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราด้วยแล้วกัน นะครับคงจะ ไม่สร้างปัญหาให้กับทางเจ้าภาพนะครับ นะ เอฟ ซี นันทวันทุกท่านแฟนพันธุ์แท้ทุกท่าน ในเมื่อเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนันทวันเป็น เอฟ ซี ของนันทวันก็ถือว่าเราคือกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นเรามาคืนนี้ เรามาสนุกสนานด้วยกันกันแล้วกันนะครับคงจะไม่ขอขัดจังหวะอะไรท่านมากมายนะครับถ้ามีหลุดรอดอะไรขึ้นมานะครับคืนนี้ สี่หมื่น ท่านรับผิดชอบไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เหนื่อยนะ คนมาดูหนังดีนะเดี๋ยวเขาก็ดูหนังดีด้วย
อุ้ยบ้านนั้นน่ะเต้นดีนะ
เรียบร้อยยังครับเรียบร้อยนะโอเคครับ อ่ะ เบาๆสักเพลงก่อนแล้วกัน ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย ขอความกรุณาทุกท่านปิดแมสนะปิดแมสด้วยนะครับ โลเทนอ่ะโอเค โย่ ผมมอบไปทางคนสวยทุกคน
ไปรู้เลย
สวยรู้เลย
ไปรู้เลย พี่น้องเอ้ย ช่วงต่อ
ขอเสียงสาวๆสวยๆหน่อยแล้ว
ไปพิเศษนิดนึงนะครับ
คนไหนไม่เคยมีผัวมาก่อนส่งเสียงดังๆด้วย
ทีมนะ
เอาละวะ
ขอชุดหน่อยต้องเปลี่ยนชุดนะ
ตอนนี้มีเสียตู้ประกาศหาหาสาวๆ หนุ่มสายเปย์ วันนี้ไม่ได้มา
ไว้
โย่ มา โย่ โย่ เอาไว้ย่อไว้ไว้ย่อไว้เลย คนไหนสวยที่สุดมาตรงกลางเลย มา